สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้บ่ได้พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าหรอกครับ นี่ อุปกรณ์ของเฮาบ่ครับ เชือก ได้เวลา เปลี่ยน เข้างัวหรือสะพายสนสะพายงัวแล้วครับ พาพี่น้องมาเฮ็ด ซื้อเชือกมาเฮ็ดเอาได้หลายกว่าครับ บ่ต้องซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นก็หลายบาท แต่เพิ่งเห็นแล้วสองอัน ครับ ว่าต่างกันกับตัวเราซื้อ ในร้านเพิ่นอาจสิแพงเนาะครับ แต่เพิ่งเห็นแล้วสองอัน แต่เพิ่งสิมาเฮ็ดให้เบิ่งมัน สองอันนี้แต่เพิ่งบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง อย่างแรกเราก็ตัดเชือกครับ ความยาวจากนี้มานี่ สองนิ้วครับหรือว่าห้าสิบ เราก็เอาหนังยางรัดไว้นะครับ เอาหนังยางรัดไว้ แล้วเราก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับอัน ก็มาประมาณ นิ้วก้อยเราครับ ก็แบ่งครึ่งเลยนี่ แบ่งครึ่ง แล้วก็มาผาดนี่ครับ มาผาด แบ่งครึ่งข้างละสองเส้น ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ หลังจากเขาแบ่งครึ่ง ข้างละสองเส้นเนาะครับ เราก็ตามใจมักครับหูน้อยหูใหญ่ แต่พอดีเลย เราก็แหวกตัวนี้ สอด ไปตามลำดับครับ ไม้เสือก ไปสอง ก็เหลืออีกสองครับนี่ กับด่าน กับด่านเพิ่น เฮ็ดคือเก่าแล้วครับ บีแล้วก็สอด เหลืออีกเส้นสุดท้ายมันมีสี่เส้นคือกันครับ เส้นข้ามเส้นครับมันจะเหลืออยู่เส้นหนึ่ง ก็บี เส้นมันขึ้นมา มีหูครับ สอดเข้าไป ได้ครบสี่เส้นแล้วเขาก็ไล่ ไล่ดึงให้มันเข่งครับ รอบที่สองเขาก็ไล่ไปตามเส้นนี่แหละครับ เส้นได้แง่ก่อนก็ได้ รอบที่สองครับตัวนี้รอบแรก รอบแรกก็สิประมาณนี้ครับ ตัวนี้เรายางรัดไว้เพื่อเอาสอดบ่ให้ตัวนี้มันไหม้ออกเสือกไหม้ออกครับ มาเริ่มรอบรอบที่สองกันครับ รอบที่สอง เราจะข้ามเส้นเส้นหนึ่ง เส้นแรก ข้ามเส้นหนึ่ง บีมันเป็นรูครับบีมันเป็นหู ข้ามเส้นหนึ่ง นะครับ ไปตามรอบเลยนี่เส้นแรกนี่เส้นที่สอง เส้นที่สองก็ดึงเข้ามา ข้ามเส้นหนึ่งคือเก่าครับ ข้ามเส้นที่เขาแย่วงหนึ่ง ข้ามเส้นที่เขาแย่วงหนึ่ง ดึงเส้นนี้ขึ้นมา แย่เข้าไปครับ เส้นที่สอง ได้สองเส้นละเหลืออีกสองครับ แย่ไปตามรอบเพื่อเอาแล้วครับ ข้ามเส้นหนึ่ง เสียวของแง่ซอยก็ได้ครับ ให้มันเป็นหูก่อน เป็นหูก่อนแล้วก็แง่ หาไฟจุด บ่ให้ปลายเสือกมันไหม้ครับ เส้นข้ามเส้น รอบที่สอง ส่งเข้าไปครับ ส่งเข้าไป ขึ้นมา ตามรอบมันเหลือเส้นสุดท้าย เหลือเส้นหนึ่งให้ขามอยู่นี่ครับ สิ่งสุดท้ายใส่ของแง่คือเก่า ใส่เครื่องทุ่นแรงครับ แล้วเราก็ใส่ ของทุ่นแรงซอยครับ ดึง ดึง ดึงให้มันแน่น เริ่มงามแล้วครับ สองรอบซ้ำนี้ก็ได้ เมื่อเสียวอีกรอบนึงก็ได้แต่เพ่งเสียวอีกรอบนึงให้เป็นสามรอบครับ สามรอบปุ่มนี้มันก็จะยาวออกมาอีกจักหน่อยครับ กันได้สามรอบ แล้วก็นำบ่ยางรัดตัวนี้ไว้ช่วงเขาไล่ ตัวนี้มันสิไหม้ออกไหม้เข้ามาผีมันสิบ่งามครับ แต่เราทักแล้ว ยางนี้ยางนี้เอาออกก็ได้ครับเราทักแล้ว ดึงซอยดึงให้มันเข่งครับให้มันแน่น ไหลมันก็สิลายงาม เดี๋ยวงามครับ เดี๋ยวรอบที่สามก็คือเก่าแล้วครับข้ามเส้นหนึ่ง เส้นได้ก่อนก็ได้เราก็ข้ามเส้นหนึ่ง ข้ามเส้นนี้แง่เส้นนี้ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดรอบที่สามกันเลยครับ สามเราก็ดึงลงมาไว้ เริ่มเส้นแรก ข้ามเส้นหนึ่งอีกคือเก่าแล้วครับ ข้ามเส้นหนึ่ง สอดเข้าไปเลย เส้นแรกอาจจะบ่ทันได้แหย่ซอยก็ได้ รอบที่สามรอบสุดท้ายครับเส้นแรก มานี่เส้นที่สองครับ เส้นที่สอง ใส่เครื่องทุ่นแรง แหย่ซอย จะได้แหย่ง่ายเนาะครับ ไปแล้วเส้นที่สอง ไปสองเส้นแล้วครับ รอบสุดท้ายเริ่มงามแล้ว ไปสองเส้นแล้ว เส้นที่สาม เส้นข้ามเส้นคือเก่าแล้วครับ พอข้ามเส้นนี้เรามาแย่เส้นนี้ เหลือเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้าย ตัวนี้เพิ่นสิแน่นในจักหน่อยเราก็ใส่ของแหย่ขึ้นมาซอยเนาะครับเนาะ เส้นนี้พับลงไว้ แต่ว่า ได้หมดทั้งสามรอบแล้วครับ ตัวเสร็จสีจั่งซี้เราก็ไฟแช็กตัดออก ตรงนี้มันตึงครับ พอไล่ตึงแล้วมันก็สิงามเลย ตัวนี้เราก็ ตัดออกเลยครับ ไฟจุดไว้ กรรไกรหนีบออก หลังจากหนีบออกแล้วครับเหลือน้อยๆไฟลนไว้ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ บ่ต้องซื้อเพิ่น เป็นความยาวนี่ตัดประมาณเมตรแปดสิบหรือสองเมตรครับ ปลายสุดเราก็จุดไว้ กันเชื้อเพิ่นไหม้เนาะครับ ความยาว เมตรแปดสิบถึงสองเมตรครับแล้วแต่ งัวหรือควายตัวน้อยตัวใหญ่ แต่ก็ใกล้เคียงกันแหละครับ เสร็จแล้ว ไปสาม ตะเพ่งสีส้นตะพายไม้สอง เปลี่ยนเข้าไม้แม่หนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อย ทำเองไม่ต้องซื้อ เฮ็ดเองครับ ไม่ต้องซื้อให้เสียเงินซื้อแต่เสือกตัวนี้ เหลือได้ลามหักงัวอีก เหลือบางอย่างหลายครับซื้อมาครึ่งกิโล เราแค่สาม ที่เหลือได้ลำตัวงัวอีกครับ ทำเองง่ายๆ ครับมื้อนี้ก็ จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ คลิปเฮ็ด เข้างัวสะพายงัว บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ